สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องเพลิน Station วันนี้เราอยู่ที่ปั้มปตท.พุทธมณฑลสาย 3 นะครับเหตุเกิดจากที่ขับรถไปเที่ยวเพลินวันนี้ครับแล้วก็ลืมเติมน้ำมันไฟโชว์เตือนนะครับให้รถเติมน้ำมันซึ่งขับผ่านอยู่ในละแวกพุทธมณฑลสาย 3 พอดีผ่านปั้มปตท.พุทธมณฑลสาย 3 นะครับซึ่งเป็นปั๊มที่มีความประหลาดแปลกใจอยู่จะแปลกใจยังไงพบกันได้เลยครับรูปแบบช่วงสถานีจ่ายเขาจะเป็นรูปแบบของวงกลมครับจะเป็นวงกลมนะครับ เห็นไหมครับ มีต้นไม้เป็นศูนย์กลางนะครับแล้วก็จะมีสถานีจ่ายอยู่ประมาณ4สถานีครับซึ่งแต่ละสถานีก็จะมีน้ำมันที่ครบนะครับตั้งแต่ ดีเซลแก๊สโซฮอล์เบนซินนะครับครบแบ่งตามสีนะครับเข้าได้2ฝั่งถนนจะแบ่งออกเป็นเหมือน3เลนนะครับนี่ครับ1 2 3มี2เลนนี้นะครับที่ขนานกับสถานีจ่ายน้ำมันนะครับเลนในสุดไว้สำหรับให้รถที่อยู่เลนในวิ่งออกไปส่วนเลนนอกรถที่เติมช่องด้านซ้ายก็จะวิ่งออกไปนะครับเป็นวันเวนะครับที่นี่เนี่ยครับจะบอกว่าเลยว่าเป็นวงกลมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเติมน้ำมันกันที่นี่นะครับ มันแปลกดีนะครับขับผ่านมาแล้วพบว่ามันแปลกประหลาดดีน่าสนใจการออกแบบการดีไซน์ สถานีจริงๆสถานีนี้ค่อนข้างกว้างนะครับบริเวณโดยรอบจะมีร้านอาหาร KFC กาแฟอเมซอนมีห้องน้ำให้บริการร้านไวท์สตอรี่วราพรมีซับเวย์นะครับที่เดี๋ยวจะมาเปิดเร็วๆนี้ แล้วก็มี 7-Eleven นะครับ มีร้านซักรีดด้วยครับนี่ครับดูพื้นที่โดยรอบครับ เดี๋ยวผมจะเข้าสู่วงกลมนะครับเพื่อเติมน้ำมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ เติมฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็แบ่งได้เลยนะครับนี่ เจ้าหน้าที่รองรับให้ไปเติม B7 ครับ เต็มถังครับ ในหัวจ่ายน้ำมันนะครับก็จะมีเบนซิน E20 นะครับแก๊สโซฮอล์91แก๊สโซฮอล์95น้ำมันดีเซล B7 นะครับ Super Power แก๊สโซฮอล์95 Super Power แล้วก็น้ำมันเบนซินนะครับ และเช่นเดียวกันนะครับทุกวันนี้นะครับปั๊มน้ำมันไม่ได้เป็นเพียงแค่ปั๊มน้ำมันแล้วนะครับมันยังมีจุดพักผ่อนจุดสันทนาการเป็นสถานที่ที่เรานัดพบเจอผู้คนต่างๆนัดเจอเพื่อนนัดคุยธุรกิจนะครับเรียกได้ว่าปั๊มน้ำมันเป็นมากกว่าปั๊มน้ำมันไปซะแล้วนะครับทุกวันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับความสะดวกสบายและ Facility ต่างๆในปั๊มน้ำมันถูกออกแบบรองรับการบริการให้แก่ลูกค้านะครับในส่วนของปตท.สาขาพุทธมณฑลสาย 3 นี่ก็เช่นกันนะครับรูปแบบการดีไซน์การรองรับในส่วนของ Facility ร้านอาหารหรืออื่นๆนะครับต้องบอกว่าออกแบบสวยทันสมัยนะครับยังมีอาคารนี่ครับคาเฟ่อเมซอนซึ่งเป็นร้านกาแฟเนี่ยเป็นรูปแบบทรงกลมรองรับให้มันเข้ากับสถานีหัวจ่ายที่เป็นวงกลมของเราด้วยนะครับ และนี่นะครับผมกำลังอยู่ที่หน้าร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอน for Chance นะครับเป็นร้านที่มีรูปทรงสวยนะครับแปลกประหลาดมี2ชั้นซึ่งรองรับกับรูปแบบทรงกลมที่เป็นสถานีหัวจ่ายนะครับด้านในจะเป็นยังไงเราเข้าไปชมกันเลยนะครับ กาแฟคาเฟ่อเมซอนสาขานี้นะครับเป็นคาเฟ่อเมซอน for Chance นะครับซึ่งแปลว่าโอกาสนะครับความพิเศษของสาขานี้ก็คือ สาขานี้จะมีการให้บริการโดยบาริสต้าผู้พิการทางการได้ยินนะครับต้องบอกว่านี่แหละครับในยุคของความเสมอภาคเท่าเทียมกันนะครับยอมรับเลยว่าเป็นการที่เอาใจใส่แล้วก็ความเสมอภาคนะครับสำหรับทุกคนต่างๆนะครับเวลาในการที่สั่งกาแฟสำหรับสาขานี้นะครับผมก็จะบอกได้ว่ามันจะมีการสั่งเมนูเครื่องดื่มครับผ่านทางหน้าจอสั่งทางด้วยมือถือนะครับแต่วันนี้ ยังไม่สะดวกให้บริการ 100% นะครับยังไงก็ฝากไว้นะครับร้านหนึ่งคาเฟ่อเมซอน for Chance สาขาปตท.พุทธมณฑลสาย 3 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับการเติมน้ำมันของผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วและผมก็ได้พาท่านผู้ชมชมบรรยากาศโดยรอบสถานีปั๊มน้ำมัน PTT Station สาขาพุทธมณฑลสาย 3 นะครับซึ่งให้การบริการรูปแบบของช่องจ่ายสถานีน้ำมันในรูปแบบวงกลมนี้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากการดีไซน์ต้องยอมรับว่ามันทำให้เกิดความคล่องตัวและความสะดวกนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนและฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับช่อง เพลิน Station สวัสดีครับ